ในในค่าพิมพ์มังงะของเราก็เข้ามาแล้วทุกคนไปน้ำพุร้อนกันเถอะแหมหัวจูจูก็เรียกมาด้วว่ามีเรื่องอะไรอะ <c oughs> แต่ว่าทนายใช้เงินนั่น oh. เลี้ยงเรายกก้วนก็โอเคอยู่นะงานเลี้ยงป่าเลี้ยงทุกคนเองนะแห <Yeah. S 3> <c oughs> มมันจะดีจริงๆเหรอคะใช้ <c oughs> เงินค่าพิมพ์ทั้งหมดนั่นน่ละตอนไปน้าพุร้อนกันเถอะถึงแล้ว งั้นเอาของไปฝากก่อนลุยทะเลแล้วชุดว่ายน้ำหลวงผูดน่ะไม่รู้จักอายเลยอ่ะไม่ไหวเลยนะคะ <Yeah. S 1> อาวออาจารย์เนี่ยล่ะก็แหมปลื้มเลยที่ทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำเอ mm ๊ hmm. ะเสนาจังเธอนะ่ะหน้าอก ยัดอะไรเข้าไปเหรอเดียมันใหญ่ขึ้นตั้งหากล่ะเอ๊ะแต่ว่ามันออาจารย์ผู้หญิงนะ่เขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับพอดูดีๆคุณอาชิสุกับมิฮาราจังก็ด้วยใจร้ายจังเลยผมอยากเห็นร่างที่แท้จริงของทุกคนในชุดว่ายน้ำนะเอาบองน้ำเสริมอึมออกมากนะได้โปรดเถอะอ้น้นี่นะเอาเป็นว่าไหนๆเราก็ มาน้ำพุร้อนที่ใกล้กับทะเลแล้วเรามาสนุกกันดีกว่านะคะนั่นสินะงั้นไปสนุกกันเถอะอันนี้จะต้องเก็บภาพสักหน่อยแล้วแชะแช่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 มั่แแ่แช่่แช่ช่แห่แ่แช่แช่เช่แช่แช่อช่แช่่แ่่่ กันด้วย้าตามฟิลใช่ไหมเอ้าดูสิน้ำแสงแต่บางคนเด่นกว่าขอสนิงแชรกันลลวกันนะแหมทุกคนน่ารักมากเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยเขาแค่หนเอาไว้เฮ้ยชุดชุดว้ายน้ำตัวนี้ใช่เลยของคนอาชิสงกีใช่ไหมเนี่ยอาจารย์อืมเสริมหนายิ่งกว่ากาวตาช้าง คุณอัทชิสุว่านั่นอะมันลอยไปนะคะช่วยเอามาให้หน่อยได้ไหมคะก็แปลว่าเอ๊ะอยู่ตรงนี้แล้วตรงนั้นล่ะตอนนี้ก็เป็นนอน้อมอยู่อะดิจะเสียงดังทำไมล่ะคะจะจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละครับนี่ตายเป็นตายเลยงานเนี้ยไปละก่อนนะบอ๊อบไปด้ยวยความเป็วสูงพุงก,การจรวดมาถึงแล้วครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าฉันเผลอไปเห็นแปลว่ามันเป็นอุบัติเหตุตอนที่เอามาให้ก็แล้วกันนะ ก็อย่ามองสิคะแล้วก็กรุณาอย่าพึ่งลืมตานะคะหลับตาปีเลยครับไม่ต้องห่วงครับแล้วก็นะคือว่าที่จริงแล้วอ,อ,อะไรเหรอครับที่จริงแล้วที่ลอยไปอ่ะไม่ใช่แค่ช,ชิ้นบน,บนก็แปลว่าชิ้นล่างชิ้นล่างด้วยจริงด้วยมอาไปทางน,นี้สิคะ ก่อนพับโทษแล้วมันลอยไปอยู่ที่ไหนอะครับเรื่องนั้นฉันเองก็หาไม่เจอเนะข้าแล้วถ้าเป็นแบบนี้คนอื่นจะได้เห็นสภาพเปลยช่วงล่างของคุณอาทิสูตกันหมดเลยสิสภาพเปลยช่วงล่างของคุณอาทิโซกินพูดฟังฟังปิดเตยได้แล้วนะคะโอ้ใช่ลืมตัวจริงดินี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวอะไรเยะอะนะครับอเสร็จแล้วเอาของผมไปออก่อนก็แล้วกันนะครับเอ๊ะผมจะสลากเปลยช่วงล่างให้ก็ได้ครับอาจารย์คร่ะเดี๋ยวแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าเปลยช่วงล่างนะมันแบบว่ามันไม่อยู่ตรงนั้น เรื่อนะครับปัญหาของจริงครับกางเกงของผมมันเกยตื้นไปแล้วอรอให้พวกมี้ริจังมาช่วยก็แล้วกันนะนั่นสินะ เป็นวันที่แย่มากแล้วนะเนี่ยนึกว่าชีวิตนี้จะไม่ได้ขึ้นจากทะเลซะแล้วล่ะค่ะดีที่พวกเราหาเจอนะคะดีจริงๆ,ๆ,ๆดีจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวจะตามมาทำไมเล่เอาอ้าวก็แบบว่าบ่อรวมอย่างงั้นเหรอบ่อรวมเหรอถูกต้องเลยก็บ่อรวมไงย่ามาา่เียนนะ ได้นะรู้แบบนี้เลยพามาใช่ไหมล่ะการคบ้ากับแบบหมดเปลือกก็สำคัญนะครับไม่เอายังไงก็ไม่หรอยังไงก็ไม่ใจร้ายจังเลยอ่ะส่าใช้ค่าทิมทั้งหมดถึงไงก็ขออนุญาตด้วยนะครับให้ผมเข้าไปด้วยนะครับขอร้องน้องละครับไม่ดู่งหาค่หละครับ งั้นถ้าใช้ผ้าปิดตาล้คะเยว้าววิวสวยจังเลยสิงด้วยที่นี่ดีจังเลยนะคะเอมองไม่เห็นอะไรเลยคนที่ครั้งคือที่นี่ก็มีแค่พวกเราเท่านั้นเป็นเสือตัวจังเลยค่ะเฮ้ไถ้ยินแต่เสียงแต่งมองไม่เห็น ไดยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงเออคือคือว่าผมมองไม่เห็นนะแน่นอนอยู่แล้วเออมืดไปหมดเลยอะแล้ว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 น้ำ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 อยู่ตรงไหนเนี่ยแค่พวกเรายังไม่เข้ามาด้วยก็ควรจะพอใจได้แล้วนะสบายจังได้ฮาดเอยโอ้ ไอ้น่ะไอ้ตเฮ้ยเซนเซอร์แป๊นึนี่นีเฮ้ยโอ้โหนี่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 นะ่พวกฉันดูอะไรเนี่ยเอ๊ะดูช่างน้อยผมเหรอฉันลึ่งนายเธอเองตั้งห่างแล้วเพิเคยเห็นเป็นครั้งแดกแท้ๆแต่เห็นของแกมันตายซะฉัใช้ด้วยความตายซะเฮ้ย เซนัจังเมื่อกี้มันอะไรเหรอฉันจะพากัสนุกสสุดเลยเป็นการเที่ยวที่สนุกดีนะคะต้องขอบคุณอาจารย์เลยนะคะเนี่ยก็นั่นสินะคะ แต่ก็รู้สึกเหมือนโดนปั่นหัวเอานะเป็นการมาเที่ยวที่แย่ที่สุดเลยงั้นก็นอนได้แล้วใช่แล้วเหอทำไมเราอยู่ห้องเดียวกันแล้วกับทจอไม่แช่ห้องเดียวยังไงแล้วเอ้าทอ่อนเลยทำไมทำไมเรามานอนด้วยกันดิใครมาจะบ้านนะกับผู้ชายเรามักอยงได้กันล้ว ไม่นะอะไรกันน่ะไหนจะขาอ่อนตอนถงดุขาตากขึ้นมาไหนจะมามอ่วงอกร่งองทำไมถ<อ>ึงทำกันแบบนี้อย่าฝันไปห่ยลยเออเออปิดเลยเหรอใจร้ายจังเลยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเยไม่ไหวจะเคลียร์ทุกครั้งเลยสิน่ะเป็นพวกที่ใช้ไม่ได้จากใจจริงเลยนะเนี่ย <c oughs> อ๋อาจารย์ <c oughs> คือคือว่า ไม่จําเป็นต้องไล่กันก็ได้มั้งคะเฮ้แหมเป็นอะไรไปไน่คุณอาชิสุหัวกระแทกรืบเปล่าเนี่ยเอยคือคือเปล่าคะ่ะคือว่าถึงอาจารย์จะเป็นคนทะลึ่ง,งแต่ว่าแต่ฉันไม่คิดว่าอาจารย์จะลักหลับหรืออะไรหรอกนะคะดันสินะคะและก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยนะงั้นเหรอ,อครั้งนี้ก็อยากให้พวกเราดีใจก็เลยพามาเที่ยวถึงที่นี่ยังไงละคะ นั่นสินะจะยอมครั้งนี้สักครั้งก็แล้กกันเนอะพวกเธอนะ่ะดูเหมือนว่าจะอ่อนค่อยกับไอโตนะชอบเขางั้นเหรอเอะชอบบ้านเลยละค่ะออไม่ใช่นะคะก็แค่สงสารนะคะงั้นเหรอถ้าเป็นแบบนั้นก็คุณแต่นะาเองก็เลยยอมออกมาเที่ยวด้กันสินะคะเขาบอกว่าจะเลี้ยงต่องหากล่ว ถ้ากับคนที่เกลียดถึงเลี้ยก็คงไม่ไปหรอกนะนะเปล่านะก็ก็ก็ไม่ได้เกลียดลองถึงขยักขยงก็เหอะรู้ความชอบอาจารย์มากๆเลยนะคะไม่บอกว่าชอบจัหน่อยเแข็เส้นเนี่ยนไม่ไม่ได้ค่ะตาแข็งแบบนี้ไม่ดีนะเพไม่ได้ชอบนี่ล่อแล้วสิไอโอเขเข้ามาได้แล้วเหรอเอ๊ หลักฐานคาเมือ่ทำอะไรอยู่เนอะอย่างที่เห็นล่ะครับคือแบบว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็อยากได้ไออุ่นจากทุกคนก็เลยทำแบบนี้ไงนนครับ <c oughs> <c oughs> ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วน่ารักสุดๆเลยละ่ะไม่ว่าจะชุดผิวกระต่ายหรือว่าในน้ำพุร้อนก็้ <Yeah. S 1> ย่ลานี้ก็น่ารักมากเลยนะติด <Yeah. S 1> ตามตอนต่อไปด้วยนะ yeah.